สวัสดีค่ะนักเรียนป .สี่ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักค่ะ ลักษณะการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนมากกว่าสองหลักของเราในวันนี้นะคะจะ เป็นการคูณที่ใช้จำนวนนับใดๆค่ะมาคูณกับสิบซึ่งถ้าเป็นโจทย์แบบนี้เราสามารถที่จะคูณในใจได้เลยนะคะวันนี้จะสอนแบบคูณในใจเลยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขหรือว่าใช้กระดาษทดนะคะ มาดูข้อหนึ่งนะคะ สิบคูณหกร้อยเจ็ดสิบแปดนักเรียนคะจำนวนนับใดๆคูณสิบหรือว่าสิบคูณจำนวนนับใดๆนะคะเราจะหาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับหนึ่งแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวค่ะเพราะเราคูณกับสิบนะคะ ค่ะเช่นข้อหนึ่ง สิบคูณหกร้อยเจ็ดสิบแปดให้นักเรียนนะคะนำหกร้อยเจ็ดสิบแปดไปคูณหนึ่งค่ะจำนวนนับใดๆก็ตามคูณหนึ่งนะคะก็จะได้ตัวมันเองนะคะถ้าเราเอาหกร้อยเจ็ดสิบแปดคูณหนึ่งก็จะได้หกร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วให้เติมศูนย์เข้าไปนะคะหนึ่งตัว คำตอบก็คือหกร้อยขอโทษทีค่ะ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะคะเสร็จแล้วหนึ่งข้อ ต่อไปข้อสองค่ะสามร้อยหกสิบเก้าคูณสิบก็ทำเหมือนเดิมเอาสามร้อยหกสิบเก้าไปคูณหนึ่งก็ได้สามร้อยหกสิบเก้าแล้วก็เติมศูนย์นะคะ ข้อสามเช่นกันค่ะสิบคูณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คูณหนึ่งก็ได้ตัวเดิมแล้วก็เติมศูนย์นะคะข้อนี้เดี๋ยวขอเขียน ใหม่ เพราะว่าใส่ลูกน้ำนะคะใส่จากข้างหลังมาหน้านะคะสามตัวแล้วก็ใส่หนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ เก้าแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสองเดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวนะลูกน้ำเติมศูนย์หนึ่งตัวค่ะ จากเก้าแสนก็เป็นเก้าล้านนะคะหกหกแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบข้อสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า นะคะอันนี้คูณหนึ่งได้ตัวเดิมนะคะแล้วก็เติมศูนย์ค่ะ เราค่อยใส่ลูกน้ำ โอเคนะคะตรงนี้เสร็จแล้วให้นักเรียนไปทำในหนังสือค่ะ หนังสือเรียน ในหน้าหนึ่งร้อยสิบนะคะ ข้อหนึ่งถึงสิบนักเรียนเขียนโจทย์นะคะ แล้วก็เท่ากับแบบของครูได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่งลักษณะการหาผลคูณอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อันนี้เราจะไม่คูณสิบนักเรียน แต่ตัวคูณของเราก็สังเกตว่ามันลงท้ายด้วยศูนย์เหมือนกันนะคะ วิธีการก็จะคล้ายๆกัน โอเคนะคะ อ่ามาดูข้อหนึ่ง สองร้อยแปดสิบห้าคูณห้าสิบ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าจำนวนนับใดๆคูณสิบ เราหาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนับนั้นกับหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นสิบ เราก็จะทำให้มันเป็นสิบค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการคูณนะคะ ทำยังไงถึงจะเป็นสิบ นักเรียนดู สองร้อยแปดสิบสอง คูณห้าสิบ ต้องทำห้าสิบให้เป็นสิบค่ะ โดยการแยกออกมาค่ะ แยกตัวประกอบมันออกมาค่ะ ตรงนี้ครูขอเขียนไว้ก่อน สองร้อยแปดสิบสอง ห้าสิบ แยกอย่างไรให้ได้สิบคะนักเรียน ค่ะ ใช่แล้ว เราก็จะแยกเป็น ห้า คูณ สิบ นะคะ ห้าคูณสิบค่ะ แล้วนักเรียนก็เอา สองร้อยแปดสิบห้า ไปคูณห้า เมื่อใดที่จำนวนนับนะคะ กี่หลักก็ตามคูณกับ จำนวนหนึ่งหลักง่ายนะคะ ง่าย เดี๋ยวครูเอากระดาษทดก่อน ค่ะ กระดาษทดก่อน อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องคูณ สองร้อยแปดสิบสอง ข้อนี้อาจจะต้องใช้ ไม้บรรทัด เอ้ย ใช้กระดาษทดนะคะ ช่วย บางคนว่าทำไมไม่คูณห้าสิบเลยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ต้องการให้เราแยกตัวประกอบให้ได้ลักษณะของสิบออกมานะคะ อ่า เราก็จะใช้วิธีนี้ในการทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะ มันเป็นอีกวิธีหนึ่งให้เราศึกษา อ่า แล้วก็คูณก่อนค่ะ ห้า สอง สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ห้า แปด สี่สิบ ก็เป็นสี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ ห้า สอง สิบ สิบ ไปบวกสี่ได้สิบสี่ ก็จะได้เป็น หนึ่งพัน ตรงนี้เราคูณกันก่อนนะ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็คูณสิบ มันก็จะไปคล้ายๆกับที่เราทำเมื่อกี้ จากนั้นตรงนี้เราก็จับ มาคูณหนึ่งก่อนนะคะ ได้ตัวเดิมแล้วก็เติมศูนย์หนึ่งตัว คำตอบสุดท้ายก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ พัน หนึ่งร้อย ค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป มาดูข้อสอง แปดสิบคูณเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะต้องแยก แปดสิบ ให้อยู่ในลักษณะของ สิบ คูณจำนวนนับค่ะ แปดสิบ นะคะ ถ้าต้องสูตรคูณแม่สิบก็สามารถแยกเป็น สิบ คูณแปด หรือว่า แปด คูณสิบ ก็ได้นะคะ แล้วคูณกับ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบหก ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการเดิม เอา เจ็ดพัน สามร้อยสี่สิบหก ไปคูณแปดก่อน คูณหลักเดียวก่อนจะง่ายนะคะ แปด หก สี่สิบแปด แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสอง บวกสี่ก็เป็น สามสิบหก นะคะ ต่อไป แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสามก็เป็น ยี่สิบเจ็ด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้า หก บวกสองก็เป็น ห้าสิบแปด นะคะ เราก็จะได้ว่า สิบ ตัวนี้เรายังไม่ได้คูณนะ ให้เขียนไว้ก่อนนะคะ สิบ คูณกับ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ เนี่ยเราพยายามทำออกมาให้ได้สิบ แล้วเราก็ ใส่เอา ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คูณหนึ่ง แล้วเติมศูนย์ค่ะ คำตอบสุดท้ายก็จะเป็น ห้าแสน แปดหมื่น เจ็ดพัน หกร้อยแปดสิบ คำตอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกข้อนึงค่ะ ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ตรงนี้ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ ค่ะ คูณหกสิบ เหมือนเดิมเลย ตรงนี้ จำนวนนับมันอยู่ก่อนเราก็เขียนก่อน อะไรอยู่ก่อนก็เขียนก่อนได้เลยนะคะ ในโจทย์ตัวแบบฝึกหัดเนี่ยจะแบบสลับกันไปมา หกสิบ ค่ะ แยกเป็น หก คูณ สิบ นะคะ แล้วก็เอา สองหมื่น สองหมื่นสี่พัน หกร้อยสามสิบสี่ นั้นคูณหกก่อน หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สามสิบแปด สิบแปด บวกสองได้ยี่สิบ หก หก สามสิบหก บวกสองได้สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็หก สอง สิบสอง บวกสองเป็น เท่าไหร่คะ สิบสี่ โอเคไหม ถูกหรือเปล่าเนี่ย หกสี่ ยี่สิบสี่ใส่สี่ตัวสองหกสามสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ใช่ไหมหกหกสามหก อ๋อโอเคถูกแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเติมนักเรียน ได้หนึ่งสี่ เจ็ดแปดศูนย์สี่ อันนี้คือสองหมื่นตรงนี้นะคูณหกนะคะแล้วก็คูณสิบ จากนั้น เมื่อได้ออกมาแล้วเป็นสิบแล้วเราก็จะ เอาไปคูณหนึ่งก่อน ได้ตัวเดิมแล้วก็เติมศูนย์หนึ่งตัว คำตอบสุดท้ายจะกลายเป็นล้านเลย โอเคนะคะเสร็จแล้วตรงนี้เป็นตัวอย่างของในหนังสือค่ะ หนังสือเรียน หน้าร้อยสิบเอ็ดนะคะมีสี่ข้อ ทำแนวนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ